ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yes I KORN และในคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครตัวใหม่ที่เป็นระดับ SR นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนั้นก็คือตัวละครฮามุคิจิระดับ SR ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครฮามุคิจิตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครสายต่อสู้ที่อยู่ในฝั่งบ้านอาวุธหรือว่าฝ่ายฮีโร่นั่นเองนะครับ เรามาดู skill ของตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยนะครับว่า skill ของตัวละครฮามุคิจิตัวนี้จะมีประโยชน์ในทีม meta ปัจจุบันหรือไม่นะครับ skill แรกของตัวละครฮามุคิจินี้ก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้งต่อเป้าหมายรายเดียวนะครับ โดยจะสร้าง damage จาก 120%พลังโจมตีทั้งหมดของตัวละครตัวนี้ และต่อมาก็จะเป็น skill ulti ของตัวละครตัวนี้กันนะครับ โจมตีต่อเป้าหมายรายเดียว โดยจะสร้าง damage 180%และจะมีโอกาส 100%ที่จะทำให้ตัวละครฝั่งศัตรูที่มันโจมตีไปนั้น สร้าง damage หรือว่ากระดูกหักสีแดงนั้นถึง 2 รอบนะครับ แล้วเมื่อถูกโจมตีพลังโจมตีบาดเจ็บจะเพิ่มขึ้น 60%ทำให้เป้าหมายอ่อนแอลงนะครับ 2 รอบพลังโจมตีภายในจะลดลง 30% นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น skill passive ของตัวละครฮามุคิจินั่นเองนะครับ การโจมตีครั้งสุดท้ายจะมีโอกาส 60%ที่จะสร้าง damage หรือว่ากระดูกหักสีแดงนั่นเอง ให้กับเป้าหมายหลัก และศัตรูโดยรอบถึง 2 รอบนะครับ และชนะถูกโจมตีจะได้รับความเสียหาย 60%ของพลังโจมตี ตรงนี้ก็ยังงงๆอยู่นะครับกับการแปลของภาษาไทย โอเค ซึ่งตัวละครตัวนี้เราจะได้รับยังไงนั่นหรอ ก็ไม่ยากนะครับ แค่เราทำภารกิจตรงนี้ให้ครบ เราก็สามารถรับตัวละครตัวนี้ไปเล่นฟรีกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือว่าสายฟรีก็สามารถทำภารกิจตรงนี้ แล้วก็รับตัวละครฮามุคิจิไปเล่นได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ภารกิจของเราก็ทำไปหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ภารกิจเดียวเท่านั้นนะครับผมกับขอพรฤดูใบไม้ผลิตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถสะสมเหรียญถึง 4 เหรียญให้ครบ แล้วก็รับตัวละครตัวนี้ ซึ่งในหน้าแรกของเราเราก็ครบแล้ว หน้าที่ 2 เราก็ทำภารกิจครบแล้วนะครับ และในหน้าที่ 3 ตรงนี้เราก็ทำภารกิจครบสิ้นหมดแล้วนะครับ และสุดท้ายก็คือหน้าที่ 4 ตรงนี้นะครับ ซึ่งภารกิจที่เราทำยังไม่ครบแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นนะครับ และเมื่อเราทำครบภารกิจตรงนี้เราก็สามารถประสานเหรียญให้ครบถึง 4 เหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเค ผมขอตัวสักครู่นะครับผมไปทำภารกิจตรงนี้ แล้วก็มารับตัวละครฮามุคิจินี้ไปรีวิวกันนะครับผมทุกคน
3,000 years later.
โอเค และตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับ เราก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย เราก็สามารถรับเหรียญตรงนี้ให้ครบถึง 9 เหรียญแล้วมาประสานเหรียญสีทองตรงนี้กันนะครับผม โอเค เรามากดรับตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ let's go โอเค หลังจากที่เรารับเหรียญตรงนี้ได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการประสานเหรียญสีทองตรงนี้ แล้วก็ไปรับตัวละครฮามุกิจิไปเล่นกันนะครับ ไปกดที่คลิกใช้ตรงนี้ด้านล่างที่เหรียญตรงนี้กันนะครับผม เมื่อเรากดรับตรงนี้เราก็จะได้ตัวละครฮามุกิจิมาเล่นนะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะมีคำอธิบายด้วยนะครับผมแตกต่างราวกับฟ้าดินเหวยอดนักสู้ที่มีร่างกายกำยำแต่นิสัยอ่อนโยนใจดีและนี่ก็คือคำอธิบายให้กับตัวละครตัวนี้นะครับผมโอเคเรามาดูตัวละครตัวนี้กันเลยโอเคและนี่ก็คือตัวละครฮามุคิจิของเรานะครับซึ่งเราก็จะทำการอัพตัวละครตัวนี้ให้เป็น 5 ดาวในวันแรกกันเลยนะครับตัวละครตัวนี้หลังจากที่เราอัพ 5 ดาวแล้วมันจะมีความสามารถที่สามารถใช้ใน meta ปัจจุบันได้หรือเปล่าตรงนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมแต่เราอ่านที่ passive แล้วไม่มีอะไรที่เหมาะกับ meta ปัจจุบันเลยนะครับโอเคตอนนี้เราก็กดอัพดาวให้กับตัวละครตัวนี้ให้ครบ 5 ดาวกันเลยนะครับ และเศษตรงนี้เราก็ยังมีไม่พอนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเรามีเศษสีม่วงแบบเยอะมากเลยนะครับถึง 1,100 กว่าใบเลยนะครับเราก็มาแลกให้กับตัวละครฮามุคิจิตัวนี้เพื่อจะทำให้ตัวละครตัวนี้ขึ้นเป็น 5 ดาวในวันแรกกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กดไปเลยนะครับผม 3 ดาวแล้วนะครับสำหรับดาวของตัวละครตัวนี้แล้วก็ยังไม่พอนะครับเราก็กดอัพไปเลยนะครับให้ถึง4ดาวแล้วก็ไปจบที่ 5 ดาวนะครับโอเคและตอนนี้เราก็อัพตัวละครตัวนี้เป็น 5 ดาวเหลืองได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตัวละครตัวนี้ขึ้นเป็น 5 ดาวเหลืองไปที่เรียบร้อยแล้ว passive ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับซึ่งการโจมตีครั้งสุดท้ายที่มีโอกาส 60% ที่จะสร้าง damage สีแดงนั้นก็กลายเป็น 80% นะครับซึ่งตอนนี้เราก็อัพตัวละครตัวนี้ได้พอสมควรแล้วนะครับเราไปดูการต่อสู้ของตัวละครตัวนี้ว่ามันสามารถใช้ใน meta ปัจจุบันได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับ passive ของตัวละครตัวนี้ โอเคนะครับและเรามาดูการโจมตีธรรมดาของตัวละครตัวนี้กันนะครับ นี่นะครับผมตบซ้ายตบขวาให้กับตัวละครอาชูระคาบุโตะนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีธรรมดาของตัวละครฮามุคิจิระดับ SR นั่นเองนะครับ โอเคและต่อมาเรามาดู skill ulti ของตัวละครตัวนี้นะครับว่ามันสามารถสร้างกระดูกหักสีแดงได้หรือไม่นะครับผมโจมตีไปที่ตัวละครอาชูระคาบุโตะนะฮะซึ่งตัวละครอาชูระคาบุโตะตัวนี้ก็ติดกระดูกหักสีแดงอยู่แล้วนะครับผมแล้วเมื่อมันทำการโจมตีไปแล้วตัวละครที่อยู่โดยรอบมันก็จะติดกระดูกหักสีแดงด้วยเช่นกันนะครับผมตรงนี้ก็คือตัวละครโบรอสนะครับผมที่ติดกระดูกหักสีแดงจากการ ulti ของตัวละครฮามุคิจินั่นเองนะครับโอเคเรามาดูการโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับของตัวละครฮามุคิจิตัวนี้ก่อนที่จะคิดไปนะฮะโอเคเรากด ulti ไปที่ตัวละครนี่นะครับผมเมทัลแบ็กตัวนี้แล้วมันก็สามารถที่จะสร้างกระดูกหักสีแดงให้กับตัวละครเกรุกันชุบที่อยู่แถวหลังของตัวละครกระบองเหล็กได้ด้วยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ความสามารถของมันก็มีแค่การสร้างกระดูกหักสีแดงเท่านั้นนะครับผมซึ่งไม่เหมาะที่จะใช้ใน meta ปัจจุบันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ passive ของตัวละครตัวนี้ไม่ได้ช่วยให้ทีมของเรานั้นมีความสามารถหรือว่าได้เปรียบกับทีมของคนอื่นได้เลยนะครับผม meta ปัจจุบันนี้มันโหดเกินไปนะครับ โอเคนะครับและนี่ก็คือตัวละครฮามุคิจิของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งสรุปได้เลยว่าตัวละครตัวนี้ไม่เหมาะที่จะใช้ใน meta ปัจจุบันนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้มี passive ที่โกง หรือว่าสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้เลยนะครับ นอกจากการสร้างกระดูกหักสีแดงนั่นเอง แต่ตรงนี้ก็มีประโยชน์แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม โอเค ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน See you next day. Bye bye.